สวัสดีค่ะ พามาทงหน้าย่ำค่ำๆอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวยางมาเบิงข้างหลังบ้านนะคะ สวนข้างหลังบ้านแม่เหมียวเห็นดอกหอม เพิ่นยาวคักละกะย่านเพิ่นแก่ไปกว่านี้ค่ะแม่เหมียวจะพามาตัดดอกหอมนะคะมื้อนี้ ตัดดอกหอมแล้วแม่เหมียวก็จะถอนต้นหอมทั้งหมดเลยค่ะมื้อนี้คิดว่าจะถอนออกเลยเพราะว่า ฝนตกมาอีกรอบแล้วก็ย่านเพิ่นเน่าจ้ะ ย่านเพิ่นเน่าคือปีนี้ฝนดีหลายแม่เหมียวก็คือจะบ่เหลือไว้ให้ลูกกิน กินดอกหอมแบบนี้หลายๆหรอกค่ะเพราะว่าแม่เหมียวย่านหัวเพิ่นเน่าเนาะเดี๋ยวมันจะบ่ได้กินก่อนค่ะ แม่เหมียวก็เลยจะมาถอนเลยแต่อันดับแรกจะตัดเอาดอกๆนี่ให้เพิ่นก่อนค่ะเพิ่นจะพากันได้ผัดใส่ตับหมูนะคะเพิ่นว่าสิพากันผัดใส่ตับหมูเดี๋ยวแม่เหมียวขอตั้งกล้องแล้วก็ตัดดอกหอมกันค่ะ แม่เหมียวตัดดอกหอมแล้วนะคะ ได้กำหนึ่งค่ะ ได้กำหนึ่งน่าจะผัดได้จานน้อยๆจ้ะผัดได้จานน้อยๆเนาะขั้นตอนจากต่อไปนี้แม่เหมียวก็จะถอนต้นเลยนะคะถอนต้นขึ้นให้หมดเลยค่ะแล้วเราค่อยไปตกแต่งเอาในบ้านนะคะเพราะตอนนี้ฝนกำลังจะตกจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาถอนต้นหอมเลยนะคะ วิธีถอนต้นหอมแม่เหมียวก็จะใส่มือดึงเลยนะคะ นี่ค่ะแม่เหมียวจะเอาออกหมดทั้งแปลงเลยนะคะเอาออกหมดทั้งแปลงเลยแล้วเราค่อยไป ค่อยหาซื้อใหม่มาลงค่ะ ถอนออกเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวกลับกล้องให้เบิ่งนะคะ ขากล้องแม่เหมียวบ่ดีนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวจะถอนให้เบิ่งเป็นบางช่วงบางตอน นะคะนี่ค่ะเราจะถอนออกเลยค่ะ ถอนแบบนี้เลยค่ะ ถอนออกหมดเลยค่ะเพราะว่า มันลำใหญ่ เบิ่งเลยค่ะ ลำใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ นี่เห็นปะคะมันลำใหญ่ละใบแก่แล้วค่ะแม่เหมียวจะถอนออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราค่อยปลูกใหม่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะพอฝนตกมาตอนแรกเพิ่นยังต้นตรงๆพอฝนตกมาลมมาเพิ่นก็หักไปแบบนี้แม่จ้ะแม่เหมียวก็เลยอยากถอนออกเลยค่ะ ครึ่งครึ่งแปลงนะคะได้บักหลายแล้วจ้ะได้บักหลายแล้วเพิ่งจะครึ่งแปลง ได้แล้วค่ะ มึงต้นหอมมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ ถอนไปจนหมดนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวถอนไปจนหมดเลยค่ะ บางต้นกะรากมันยาวนะคะแม่เหมียวสิเอาเอาพั่วนี่ค่ะ มาขูดเพิ่นขึ้นเพิ่นก็จะได้เก็บง่ายนะคะเบิ่งเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่เหมียวก็สิถอนให้หมดหมดเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันนะคะว่าจะได้หลายขนาดใดเดี๋ยวตอนนี้แม่เหมียวผ้า ผ้าถอนกันค่ะเดี๋ยวผ้าย่างเบิ่งค่ะข้างแปลงฟังพุ่นแห้งแต่ลมหลายค่ะแม่เหมียวก็เลยอยากถอนออกเลยค่ะ แม่เหมียวผ้าย่างเบิ่งอีกรอบนะคะนี่เห็นบ่ค่ะพอลมพัดมา ฝนมาเพิ่นกับพังแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็ล่มไปแบบนี้พังแบบนี้ตอนแรกแม่เหมียวว่าจะเหลือไว้ให้ลูกให้เป็นดอกแล้วก็พัดใส่ตับหมูค่ะ ก็ได้พัดจานเดียวว่าเป็นหยังนี่ค่ะมันพังมาแบบนี้ พอช่วงนี้ฝนจะตกแฟนมาแม่เหมียวจะถอนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวถอนได้ เกือบหมดแปลงแล้วค่ะเกือบหมดแปลงแล้วนะคะเราก็ได้หลายแล้วค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวขอถอนให้เสร็จแล้วเราก็กลับมาเบิ่งกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ ส่วนแปลงนี้เป็นหอมหัวแดงนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวถอนให้เบิ่งนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆนะคะ ขาตั้งกล้องแม่เหมียวบ่ดีค่ะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะต้นหอมแม่เหมียวมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอถอนต่อไปให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้แม่เหมียวเอามาให้เบิ่งแปลงของหอมสีแดงจ้า ตอนนี้แม่เหมียวได้ถอนต้นหอมเสร็จหมดทั้งสองแปลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงที่หนึ่งนี่เป็นหอมขาวนะคะ แปลงที่สองเป็นหอมหัวแดง มาเบิ่งกันค่ะว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้กองกองกองนี่กับกองนี่เป็นของแถวนี่นะคะ หอมหอมขาวค่ะเบิ่งแน่ ต้นเพิ่นนะคะต้นเพิ่นใหญ่ใหญ่แล้วก็เป็นหัวดีแล้วก็หอมตัวนี้น่ะถ้าเฮาปล่อยไปไว้โดนๆนะคะถ้าบ่คิดว่าจะเก็บไว้กินอ่าหน้าหนาวฝรั่งก็เจ้าจะปลูกกินหัวนะคะทิ้งไว้สักพักแล้วหัวเพิ่นจะใหญ่เป็นหอมขาวนะแม่จ้ะหอมขาวหอมแขกใหญ่ๆหอมหอมหัวใหญ่นะแม่จ้ะนี่ล่ะคือตัวนี้นะคะแล้วก็ส่วนทั้งนี้เป็นหอมหัวแดงที่แม่เหมียวปลูกแปลงนั่นนะคะนี่ค่ะคือกันค่ะถ้าเฮาเหลือต้น ถ้าเฮาเหลือปล่อยไว้ให้เพิ่นเป็นหัวใหญ่ๆมันก็จะเป็นหอมแขกหอมแดงนะคะที่มาสามารถหั่นใส่กับข้าวฝรั่งก็เจ้าจะปลูก เอาหัวนะคะเอาไว้พอพ่นเป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็จะจะถอนแล้วก็จะมาผูกตรงนี้แล้วก็ห้อยไว้ข้างบ้านหรือว่าหม่องตากแดดนะคะแม่เหมียวเห็นแม่ย่าเพิ่นเฮ็ดค่ะแต่ว่าของแม่เหมียวนี่แม่เหมียวจะเก็บ จะเก็บกินใบกินหัวลงช่องฟิตไว้นะคะขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือแม่เหมียวจะตัดหัวออกแล้วก็ลอกลอกลอกออกนะคะลอกออกแล้วก็จะไปล้างล้างให้สะอาดแล้วแม่เหมียวจะจะอ่าผึ่งให้แห้งสักพักแล้วก็จะหั่นลงตู้เย็นจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวเฮ็ดให้เบิ่งนิดนึงแล้วกันค่ะ นี่นะคะ พอเอาเข้าบ้านแล้วแม่เหมียวจะตัดแบบนี้ค่ะ ตัดหากออก แล้วก็เฮาจะลอกลอก เฮาจะลอกที่บ่งามนี่ออกให้หมดนะคะ มันก็จะเหลือแบบนี้นะคะมันแม่เหมียวค่อยจะไปล้างล้างล้างนะคะพอล้างแล้วแล้วเฮาจะผึ่งไว้ให้แห้งนะคะตรงใดที่ใบเพิ่นบ่งามบ่สวยแม่เหมียวก็จะตัดออกผึ่งให้แห้งแล้วจากนั้น แม่เหมียวก็สิสิค่อยแพ็คลงตู้เย็นนะคะว่าครั้งหนึ่งจะใส่ในฤดูหนาวเนี่ยสมมุติว่าใส่ออมแม่เหมียวใส่ขนาดใด เอ่อประมาณสามขีดสี่ขีดหรือขนาดใดแล้วแต่ถุงที่แม่เหมียวมีนะคะเฮาก็เอาไว้ถ้าป่นๆใส่กับผักอย่างอื่นใส่อ่อมใส่ต้มไก่หรือว่าใส่ไข่เจียวใส่หยังสิเฮาสามารถเอาออกมาเฮ็ดได้ไหมคะหน้าหนาวเนาะค่ะ เอามื้อนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามันค่ำจ้ะมันค่ำแล้ว ฝนก็ค่อนข้างที่จะครึ้มมาเดี๋ยวแม่เหมียวขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ แม่เหมียวขอเก็บหอมเข้าบ้านซะก่อนค่ะ ไปนั่งทำอยู่ในบ้านนะคะ เพราะย่านฝนมามันจะเฮ็ดบ่ทันค่ะ คลิปนี้กะแม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ แม่เหมียวเก็บหอมเข้าบ้านก่อนค่ะ แล้วเราจังไปติดตามเบิ่ง อี พี สองที่แม่เหมียวทำความสะอาดหอมแล้วก็แพ็คลงตู้เย็นจั่งใดนะคะ สวัสดีค่ะ